สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอยู่กับช่อง KYB Diary Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศงานปีใหม่ของบ้านเรานะ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกของการจัดปีใหม่ ซึ่งเราก็จะมีการจัดสถานที่อะไรแบบนี้กันในวันนี้ แต่วันนี้คือวันที่เราเริ่มจัดก็คือวันที่ สามสิบ มาทุกคน งานจริงๆก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศนะ ว่าแบบบริเวณที่เราจะจัดงานปีใหม่กันมีอะไรบ้าง นี่ดูนะ นี่นี่เป็นชิงช้า ตรงนี้เป็นโซนที่เราจะจัดนะทุกคน นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เราจะมี backdrop ตรงนี้ ซึ่งเป็นเขียนว่า Happy New Year เราจะมาทำกันนะคะ นู่น แล้วตรงนี้ก็มีเนี่ย เราเตรียมเก้าอี้กับโต๊ะไว้แล้ว นี่ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะทุกคนว่าเราจะจัดมาเป็นแบบไหนนะครับ
เป็นมองเวทีการแสดง
ใช่ หนูถึงบอกว่าไอ้เนี่ย
ว้าว กำลังติดไฟ
<laughs>
ว้าว อันนี้ที่ใส่ backdrop พวกนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาตกแต่งอันนี้นะพรุ่งนี้ ว้าว
พูดกลางทางเอานี่บ่
เอาไหนลูกไหน
ไหนก็ได้วางเลยค่ะ เอาวางข้างล่างก่อนก็ได้
นายความคิดก็ออกแล้ว
สวัสดีทุกคนวันนี้วันที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเตรียมตกแต่งฉากหลังกันนะ ก็คือเดี๋ยวนี้เราจะเป่าอันนี้ก่อน Happy New Year ปั่นเป่าด้วยอันนี้ ตัวหนังสือ เพื่อเอาไปติดฉากหลังหลังบ้านนะ แล้วก็มีวันนี้มีเป่าลูกโป่งอันนี้ด้วย ลูกโป่งกลมๆนี้ แล้วก็มี ทำอันนี้เป็นรูปดอกไม้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ยวิธี วิธีก็คือนี่ เราหาตัว ตัวหนังสือตัว F Happy New Year ตุ๊ดตุ๊ด อันนี้ ยังไง ใส่ตัวนี้ แล้วก็เป่า ไป เดี๋ยวไปเป่าก่อนนะ
ดูตัวหนังสือ
โอ้โอ้ปิดโหมด และตอนนี้เรากำลังจะทำ มีดอกไม้แบบนี้ดอกไม้ลูกโป่งโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ แบบนี้ น่ารักไหม เราติดให้เต็มบ้านเลย นี่เราเริ่มติดตัวหนังสือกันแล้วนะคะ นี่บรรยากาศ นี่ลูกโป่งที่เราทำ เรารีบทำตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันเสร็จแล้วนะ
ใช่โผล่มาเลย
โหลดผู้ที่แดดออกมา
เรียบร้อยแล้ว ฉาก Happy New Year โอเค เดี๋ยวเราถ่ายรูปมันก่อนนะทุกคน อันนี้เป็นฉากถ่ายรูปนะคะ แล้วก็จะมี ตรงที่เป็นร้องคาราโอเกะนะ แล้วก็จะมีอาหารด้วย โอเค เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ไป ว้าว หมูมะนาว น่ากินมาก อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้ไก่คั่วพริกเกลือ ว้าว อันนี้น้ำตกหมู ค่ะ อันนี้หอยหวานนึ่ง เอ้ย หอยชักตีน น่ากินมาก โอ้ มีกระเทียมด้วย ว้าว สปาเกตตี้ขี้เมา
น้ำตกก็มา อร่อยมากหิวข้าวเลยเนี่ย
อันนี้ยังไม่หมดนะเนี่ย
หิวข้าวเลย
ต้องต้องเบรกมือไว้ก่อน
โอ้ยกินเกิน เหลืออะไรอีกคะ อุ้ยของ
มาค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวอาหารร้านปีใหม่ที่บ้านเราเอง โอเคกลับมาแล้ว เริ่มจากเมนูแรกก็คือเมนูผัดขี้เมา
น้าแม่เนาะ
แย่จะให้ดูผัดขี้เมานะ
มามา
ดูสิผัดขี้เมาทะเล มีหอยตลับด้วย
หอยตลับ
อุ้ยน่ากินเกิน
เลยว่าเอากลางซะ เขาเราเรื่องได้เขาผู้หญิง
อืม อร่อยมาก
แบบพริกแห้ง
อร่อยมาก
ตำแตงกับไส้กรอก ไส้กรอกร้อยหนึ่งคิดดูร้อยหนึ่งมันเยอะไหม เออได้ ร้อยหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ เราสองสิบ เอาสอง
นี่พริกไทยอ่อน
ไปหนาได้ที่สุด
อืม อร่อยมาก
ตำหมักแตงแล้วปิ้งไส้กรอก
เผ็ดมาก อร่อย
ป้าป๋าส่งรูปเมื่อกี้ให้หนูหน่อย
เดี๋ยวเราไปเมนูแบบ นะคะ หมูมะนาว หมูมะนาวนะ อืม อืม อร่อยอ่ะ
รสชาติอร่อยไปเลย
อร่อยอ่ะ มันเปรี้ยว หมูก็นุ่ม แล้วก็แบบน้ำจิ้มซีฟู้ดคืออร่อยมาก น้ำยำอ่ะ
เหรอ
ครบรสเกิน
เหรอ
ตะไคร้ซอย ตะไคร้ซอยแบบเลิศแบบฮือ ทำเลยนะคะ อืม ต่อไป เป็นไก่คั่วพริกเกลือ อืม อร่อย คนเริ่มมาแล้ว <laughs> อันนี้เป็นน้ำตกหมูนะ อร่อยมาก ทุกเมนูคือเลิศ รสชาติคือเผ็ด จัดจ้าน นัวเปรี้ยวทุกอย่างคือครบจริง แก
คือบ่เอาแบบพอนมานั่นแน่
จัดงานปีใหม่ที่บ้านอ่ะ กับข้าวคือเลิศ
คือบ่เอาแบบพอนมานั่นแน่
กับข้าวคือคุ้ม นะ เดี๋ยวดูเขาดูบรรยากาศอื่นต่อไปนะว่าแบบ
มามานั่งนี่
จะมีกิจกรรมอะไรบ้างวันนี้ คนเริ่มมาแล้วทุกคนเดี๋ยวหาบรรยากาศให้ดูนะคะ
เก็บตัวมา
โอ้ย
บ่เอาพ่อ
ภูมิใจ
เก็บเอาดอกไม้ไหมไม่ดอกไม้
บรรยากาศ บรรยากาศ ดูสิ มีคนมาถ่ายรูปแมวถ่ายรูปเป็นไง ทำเองอ่ะ ภูมิใจ นี่คือเช้าแรกของปีใหม่โดยการที่เราจับ buddy กันในครอบครัว นี่คือจำนวนคนในครอบครัวของเราเราจะแลกเปลี่ยนของขวัญ buddy กัน เรามาลองดูว่าเราได้ใครนะครับ นี่คือสมาชิก ว้าแม่ แม่โบกมือ อ่า เดี๋ยวเรามาจับ buddy กัน
ใครจะชนะ
กับของแม่ก่อน เอาแม่
ไอ
เอ้ย
สุดยอดเลย
แม่อวยพรปีใหม่หน่อยอวยพรปีใหม่
จ้า
ให้
โอเค ให้ลูกโชคดีมีชัยนะคะทุกคนเลยอย่างนี้หอดผัวผุนหลาได้เงินหลายกว่าหมู่ไอ้โชคดีมีชัยเอาเงินมาใส่น้ำกันนี่เด้อแคล้วคลาดปลอดภัยลูกเดินทางพ่อไปหาคน
มาพี่พลอย
จะตั้งใจเรียนนะคะ เย้
เอแต่เบียร์จะพูดไหมคะ
ขอให้โชคดีมีชัยร่ำรวยเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัย หน้าที่การงานเจริญเรื่องเรืองรวยรวยรวยร
ไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟัง bye bye คลิปปีใหม่จบแล้วทุกคน bye bye